สวัสดีชาวกรกฎค่ะ คุณได้พลังงาน สิบ ดาบนะคะ ของเขาเป็นเอ่อ Queen of Cups กลับหัวนะคะสำหรับใครที่ยังโสดสนิทนะคะ ถ้ามีคนที่เข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณในวันนี้ ถ้าเขาอยากจะมาทำความรู้จักหรือว่ามาจีบนะคะ หรือว่าอาจจะเข้ามาแล้วก็ได้นะคะ คนที่กำลังดิวอยู่ด้วยปัจจุบันเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องของการใส่หน้ากากเข้าหากัน หรือว่ามีเรื่องอะไรที่ปิดบังนะคะ เขายังไม่ได้เปิดเผยกับเราทั้งหมดทุกอย่างที่เป็นตัวของเขานะส่วนใครที่มีแฟนแล้ววันนี้เมย์มองว่าคุณกรกฎเนี่ยเลือกที่จะจบทุกปัญหาเลยนะคะ เหมือนกับว่าคุณได้ทราบมาว่าแฟนคุณเนี่ยมีอะไรปิดบัง แล้วคุณจับได้แล้วนะคะ คุณเคลียร์แล้วกับเขาแล้วก็เลือกที่จะจบปัญหาเป็นไปได้ว่าถ้ามันเป็นเรื่องร้ายแรงเนี่ย คุณน่าที่จะตัดสินใจตัดจบกับเขาไปเลยนะคะ เมย์มองว่าตัวเขาเองก็ไม่ได้มีใจให้คุณมากเท่าที่ควรแล้วนะค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ ถ้าเกิดใครมีอะไรที่ยังคิดไม่ออกหรือว่าทำไม่ได้เนี่ย สามารถปรึกษาคนใกล้เคียงได้นะคะ มีไพ่ Helpful People นะ